สวัสดีครับผมทางบริษัทไอยราเราครับมาส่งงาน built-in ซึ่งบ้านหลังนี้เราได้มาทำการ built-in เกือบทั้งหลังเลยนะฮะมีทั้งชั้นวางทีวีนะครับหัวเตียงแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยบอกเลยว่าจัดเต็มไปดูชิ้นแรกกันครับ โอเค ด้านนี้ฮะก็คือเป็นจุดแรกของเราเลยนะครับที่เรามาได้มาทำการ built-in ก็คือชั้นวางรองเท้าครับผมนี่ ครับ โอ้โหใส่ได้แบบเยอะมากหลายคู่มากวัสดุของเราครับบอกเลยว่าเราใช้ plaswood ครับตรงนี้ plaswood อย่างดีเลยแล้วก็หน้าบานเนี่ยเคลือบเมลามีนลายไม้นะครับแล้วก็มือจับเป็นแบบเฉียง 45 องศา แล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้มีช่องระบายอากาศด้วยรองเท้าอะครับมันจะมีกลิ่นอับแน่นอนแหละตรงนี้มันจะช่วยเรื่องกลิ่นอับตรงนี้ได้ด้วยนะฮะเป็นระบบ soft close นี่ใส่ใจทุกรายละเอียดครับไม่ว่าจะเป็นชั้นวางรองเท้าหรืออะไรก็คือการใช้ระบบ soft close เนี่ยนอกจากจะเป็นการถนอมแล้วมันทำให้ความสะดวกสบายเนี่ยสมมุติลูกค้าหยิบรองเท้าออกมาฟึบ ปึ๊บ ใส่ได้เลยนะฮะไปต่อนะครับโอเคต่อไปนะครับด้านนี้เป็นชั้นวางทีวีครับผมชั้นวางของ2ด้าน ขนาดใหญ่เลยวัสดุเป็น HMR เคลือบเมลามีนนะครับผมแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็เป็นหน้าบานเคลือบเมลามีนเหมือนกันแต่ว่าเป็นสีขาว ซึ่งรางลิ้นชักของเราใช้เป็นระบบ soft close ครับเหมือนเดิมเลยบริษัทเราครับใช้ระบบ soft close ทั้งหมดเลยอันนี้ชิ้นที่2ก็สวยงามเดี๋ยวเราไปขึ้นดูข้างบนกันครับผม โอเคนี่ก็คือเราขึ้นมาชั้นที่2หลังจากขึ้นมาเนี่ยครับเห็นเลยก็คือเป็นชุดวางทีวีเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นขนาดที่ใหญ่มากนะฮะวัสดุเป็นเมลามีนนะครับผมลายไม้ส่วนข้างล่างเนี่ยเหมือนกันเลยเป็นเมลามีนเหมือนกันแต่ว่าเป็นหน้าบานสีขาวนะครับแล้วก็รางเป็นระบบราง soft close ตรงนี้นะครับลูกค้าก็สามารถวางของใช้ของโชว์ได้ ซึ่งชั้นวางของตรงนี้ครับสามารถปรับระดับได้ด้วยในกรณีที่ลูกค้ามีของขนาดใหญ่อะครับก็สามารถ ยกแผ่นไม้นี้ออกหรือจะปรับขึ้นมาตรงนี้จะมีหมุด นะฮะ หมุดตรงนี้สามารถย้ายได้ต่อไปเป็นห้องนอนแล้วนะครับผมเมื่อกี้เป็นห้องนั่งเล่น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนครับผมชุดนี้เป็นชุดหัวเตียงนะฮะก็คือลูกค้าเนี่ยจะวางเตียงไว้ตรงนี้ ตรงนี้เราก็ทำเป็นลายหินอ่อนนะครับเป็นระแนงไม้ ทำให้บ้านนี้ดูมีความเป็นแบบสไตล์มูจินะครับดูมินิมอลมากเลยห้องนี้ก็โอ้โหถ้าดูบรรยากาศก็คือโปร่งมากแล้วก็ด้านนี้ครับเราก็ทำเป็นชั้นวางทีวีเหมือนกัน แล้วก็เรื่องไฟฟ้านะครับจะสังเกตว่าเราเนี่ย ได้ทำการทำ ไว้หมดเลยติดตั้งไว้หมดเลยลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าโอ๊ยปลั๊กพี่อยู่ตรงนี้น้องจะทำยังไงก็คือเราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมเช่นเดียวกับด้านนู้นเหมือนกันฮะก็คือเรื่องปลั๊กไฟเรื่องอะไรอย่างนี้ออกแบบมาแล้วลงตัวโอเคต่อไปนี่ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำลูกค้าใช่ไหมฮะด้านนี้ก็จะเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าของลูกค้าเราก็ได้ทำการ built-in ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้อดีของการที่ทำเป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะครับ จะสังเกตว่าด้านบนนะครับเราจะปิดสนิทเลยลองนึกสภาพว่าถ้าเราซื้อตู้เสื้อผ้าจากแบบว่า ของสำเร็จรูปใช่ไหมฮะด้านบนเนี่ยแน่นอนเลยฝุ่นเกาะกันแน่นอนตรงนี้สามารถขจัดปัญหาด้านฝุ่นออกไปได้แล้วก็เพิ่มที่เก็บของด้วยนะฮะ เนี่ยฮะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกครับ ขนาดใหญ่สามารถแต่งหน้าอะไรตรงนี้ได้เลยแล้วเราก็มีชั้นลิ้นชัก อันนี้ก็สามารถใส่เครื่องสำอางนะครับก็เล็กๆน้อยๆตรงตามความต้องการลูกค้าแล้วก็สัดส่วนคือเป๊ะมาก จะสังเกตว่าเก็บรายละเอียดขอบเนียนกริบ มาห้องถัดไปกันนะครับผมโอ้โห ห้องนี้ ใหญ่มากใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้หลายเท่าเลยแล้วก็เข้ามาเนี่ยโซนที่เจอคือตู้ใส่เสื้อผ้าครับจะสังเกตว่าดีไซน์เนี่ยเราเปลี่ยนด้านหน้าตรงนี้ให้เป็นสีขาวก็จะทำให้ดูมินิมอลมากขึ้นนะฮะดูแบบ clean สะอาดตา ส่วนฟังก์ชันด้านในเนี่ยเหมือนกันก็คือจะมีทั้ง ราวตากผ้าแล้วก็ลิ้นชักใส่ของด้านล่าง วัสดุก็คือแข็งแรงทนทานราง soft close ครับผม หน้าบานก็เป็นหน้าบาน soft close เหมือนกัน ตู้นี้ฮะ นี่ ด้านในเนี่ยครับก็คือไม่ได้เป็นตู้ที่ปิดทึบนะครับด้านในสามารถแขวนผ้าเข้าไปอีก แล้วก็มีทั้งชั้นบนชั้นล่างนะฮะ ก็คือไม่เสียพื้นที่ใช้งานได้เต็มพื้นที่เลย ข้างบนก็เหมือนกันครับ ส่วนชุดด้านนี้ครับมีเป็นกระจก ตรงนี้ครับสามารถ เปิดปิดไฟได้ด้วยนี่ตอบโจทย์สาวๆที่ชอบแต่งหน้านะครับข้างล่างก็เราก็ทำพื้นที่ให้ลูกค้าได้เก็บเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเคห้องนอนเหมือนกันเลยเราก็ได้ทำเหมือนห้องเมื่อกี้นะครับมีทั้งชั้นวางทีวีแล้วก็หัวเตียงชุดหัวเตียงระแนงไม้ตรงนี้ก็วัสดุเดียวกันหมดเลยครับผมเมลามีนลายไม้ส่วนมาถึงด้านนี้ครับด้านนี้เนี่ยขนาดโอ้โห กว้าง <laughs> กว้างพิเศษเลยฮะแต่ว่าเราจะไม่มีชั้นเก็บของชั้นวางของด้านข้างนะครับก็ทำให้ดูแบบ ปลอดโปร่ง แต่ว่าข้างล่างเนี่ยใหญ่แล้วก็กว้างด้วยก็คือชั้นเนี้ยชุดนี้คือจัดเต็มมาก นะฮะใหญ่มากก็คือสามารถเก็บของที่อยู่เป็นสูงๆได้เนี่ยขนาดนี้ประมาณนี้เลยนะฮะเนี่ยเก็บขวดได้เลย ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากจะทำ บิ้วอินแบบนี้หรือว่าทำตู้เสื้อผ้าออกแบบครัวก็ได้ออกแบบตู้ชั้นวางทีวีก็ได้นะครับก็สามารถติดต่อมาที่บริษัทไอยราได้เลยครับผมขอบคุณครับ